มาห่อเมี่ยงสด เฮาสิเตรียมแตงก่อน เฮาสิแตงเป็นเส้นๆเลยเด้อ แต่ก่อนสิเฮ็ดเป็นเส้นๆนี่ เฮาต้องเอาไส้กลางนี่มันออกก่อน เม็ดนี่ เม็ดบักแตง เฮาบ่ใช้ ต้องผ่านออกจั่งซี้เลย แล้วเฮาก็สิมากรีดเป็น เป็นแท่งเลย เป็นแท่งๆ เฮาก็สิได้แตงประมาณจั่งซี้ เป็นเส้นๆแนวนี้ แครอทเฮาก็สิเฮ็ดเป็นเส้นคือกัน เอาแตงที่เฮาได้ประมาณนี้เอามาเทียบ มาวัดขนาด ว่าเฮาสิเอาขนาดใด มันจั่งส่ำกัน เพราะซั้นละ อันหนึ่งสิโผล่ อันหนึ่งสิสั้น อันหนึ่งสิยาว เฮาก็สิได้แครอทเส้นประมาณนี้ ซ้ำๆกันกับแตงเลย ต้นหอมก็สิเอาขนาดเท่ากันกับไอ้แครอทกับแตงเด้อ นี่เฮาก็วัด เฮาวัดแล้วเฮาก็ตัด ก็สิได้ท่อนสวยงามแบบนี้คือกันเลย เครื่องเฮาก็เตรียมเสร็จแล้ว นี่มันก็สิมีแครอท มีแตง มีต้นหอมผักชี วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งที่ค่อยใส่ก็คือหมูเส้นหมูฝอยเด้อวันนี้ เฮาก็สิใส่แตงกวา ใส่แตงกวา ใส่แครอท ใส่แครอทเฮา แล้วก็ใส่ต้นหอม ใส่ต้นหอมเข้าไป ใส่ผักชี แล้วก็ใส่หมูเส้นหมูฝอยเฮาเข้าไป แล้วเราก็จะม้วน มันก็สิประมาณนี้ เอาก็สิเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ จนกว่าเครื่องเฮาสิหมด เครื่องที่เฮาเตรียมมานะสิหมด เรียบร้อยแล้วจ้า หน้าตาอาจสิหอมสวยงาม แต่รับรองแซ่บแน่นอน ไปซิมกันเลยบาดนี้นานว่ามันสิแซ่บขนาดไหน นี่ เมี่ยงสดเฮา อ้ำอร่อยไหม อื้อหือแซ่บมากเลยไปกินกันเถอะ